เสียดายไหมคะ เสียดาย
ได้
เห็นไหมพ่อก็น่าจะได้มาเห็นอะไรแบบนี้แบบ
ปีที่แล้วนู่นเนาะปีที่แล้วนู่นมาก็ ยังมาได้อยู่นะ
ก็หนูชวนแม่มาหลายรอบแล้วไม่เอาอะไม่ไปหรอก มีแต่คำพูดแบบเนี้ย บอกไปเถอะทำไมมันนั่งเสียดายกันมานั่งถ่ายรูปคู่กันแบบนี้เนาะ ขาห้อยมองเฮ้ยไอ้นั่นมันคืออะไรนะนี่คืออะไรนะ ต้องมาน่าเสียดายหรอกเงินน่ะ ดีใจนะเนี่ยที่พาแม่มาได้ ดีใจมากเลย โคตรดีใจเลยภูมิใจในตัวเองที่สุดเลยอะ แบงค์50พาแม่เที่ยว วู้ <laughs> ปีหน้าไปไหนดี รอบหน้าไปไหนดีขึ้นเครื่องบินไหม
เป็นขึ้นรถไฟฟ้า
รถไฟฟ้าก่อน
<laughs> เออเอารถไฟฟ้าก่อนรถไฟฟ้าถูก
เอารถไฟฟ้า
รถไฟฟ้า
ดี
ต่อจากทริปที่เชียงใหม่ที่คุยกับแม่ ว่าถ้ามีโอกาสอยากจะพาแม่ขึ้นเครื่องบินสักครั้ง แต่แม่บอกว่าขอขึ้นรถไฟฟ้าก่อนแล้วกัน เพราะตั้งแต่เกิดมายังไม่เคยขึ้นรถไฟฟ้าเลย เราก็เลยจัดให้เลยครับกับทริปพาแม่ขึ้นรถไฟฟ้าครั้งแรก ตอนแรกว่าจะพากันนั่งรถไฟฟ้าเข้าไปในเมืองเลย ให้แม่ได้สัมผัสชีวิตของคนกรุงเทพจริงๆ แต่เสียดายเวลาน้อยไปหน่อย เพราะเดี๋ยวต้องกลับมาเปิดร้านขายของต่อ ก็เลยพาแม่ขึ้นรถไฟฟ้าสายที่ใกล้บ้านเราที่สุด ก็คือรถไฟฟ้าสายสีชมพูครับ
ตอนนี้แม่กำลังจะ ผ่านทางเข้าครั้งแรกนะครับ
สวัสดีค่ะกันแล้วสวัสดีค่ะ ตอนนี้
นี่จะมาเที่ยว
มาเที่ยวไหนคะ
รถไฟฟ้าสุดสายไม่รู้ถึงไหน
โอ้ สายสีอะไรคะสีอะไร
สีชมพูค่ะ
สีชมพู สีชมพูวันนี้เดี๋ยวจะพาจุกจ๋าจะพาไปเที่ยวนะคะรถไฟฟ้าสายสีชมพู
สีชมพู
หรือว่าน้องนมเย็น
น้องนมเย็นค่ะ
<laughs> นี่คือการเที่ยวรถไฟฟ้าสายสีชมพูครั้งแรกและรถไฟฟ้าครั้งแรกของจุกจ๋านะคะจุกจ๋าเคยขึ้นรถไฟฟ้าไหม
ไม่เคยค่ะ
ครั้งแรกเลยตื่นเต้นไหมคะ พี่วันเคยขึ้นไหมไม่เคยตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไหม วันนี้เดี๋ยวพาแม่นั่งรถไฟฟ้าแต่ว่าเรามันไม่ได้ไปไหนนะแค่นั่งรถไปแล้วก็เดี๋ยวไปหาอะไรกินที่ปลายทาง
อืม อืม
แล้วก็กลับแค่นั้นเองนะเพราะว่ายังไม่ได้มีแผนที่จะไปไหนถ้าจะไปที่อื่นในเมืองเนี่ยมันต้องต่อ หลายต่อ
อืม
ต่อหลายสายมันก็เลยต้องแบบ อาจจะยากนิดนึงนี่ขนาดเดินออกจากแฟชั่นมาถึงเนี่ยครึ่งชั่วโมงแล้ว
ยาก
<laughs>
เดี๋ยวแม่กลัวอะไรนะรถไฟฟ้า
แม่กลัวอะไรคะกลัวขึ้นรถไฟฟ้า
ว่า
กลัวจะต้องโหน
ต้องโหน
เพราะว่าแม่สูง180ใช่ไหมคะ
149
149
หูสูง
149
โหนไม่ถึง อะไรกลัวว่าจะต้องโหนแต่ไม่ต้องกลัวค่ะถ้าจะโหนเดี๋ยวเราจะอุ้มให้โหนเอง
ขอ
ขี่คอ ขี่คอ
มีโค้โหดด้วย
เอาไอ้โหนด้วยพร้อมไหมคะ
ครับ
พร้อมแล้วไปกันเลย
เลย
และนี่ก็คือการขึ้นรถไฟฟ้าครั้งแรกของจุกจ๋าของเรานะครับ ความจริงแม่ค่อนข้างกังวลมากครับ เพราะมีคนแถวบ้านเคยบอกว่ารถไฟฟ้าคนเยอะมาก ต้องยืนเบียดกัน และโหนตลอดสาย แม่ก็เลยกลัว จนเกือบจะไม่ได้มาแล้วด้วยซ้ำ จนเราต้องพูดบิ้วกันอยู่ยกใหญ่ แม่ถึงยอมมา เพราะถ้าแม่กลัวจนไม่ยอมมา เราคงเสียดายประสบการณ์ครั้งแรกของการขึ้นรถไฟฟ้าที่แม่จะเอาไปคุยอวดคนแถวบ้านได้ และที่สำคัญเราคงเสียใจว่าแค่รถไฟฟ้า เรายังไม่เคยพาแม่มาขึ้นสักครั้งเดียว การขึ้นรถไฟฟ้าครั้งแรกของแม่ ทุกอย่างที่เห็นคือคำถาม ไอ้นั่นคืออะไร ไอ้นี่คืออะไร ไม่เห็นมีคนขึ้น ทำไมรถถึงจอด แล้วถ้าจะลงต้องทำยังไง แล้วถ้ารถสวนกัน มันจะหลบกันไปทางไหน ทุกอย่างที่แม่สงสัยแม่ถามหมด นุชชี่ก็เลยทำหน้าที่เป็นคู่มือการใช้รถไฟฟ้าเบื้องต้นให้กับแม่
จนถึงสุดสาย ไปเลย1 2 3สีแดงนี่คือไปแล้ว
สถานีต่อไป
อันที่ยังไม่แดง
แยกปากเกร็ด Next station แยกปากเกร็ด
อีกกี่สถานีหก ไหม6สถานี ที่6สถานี
เป็นไงบ้างแม่รถไฟฟ้า
แม่เป็นไงบ้างคะที่รถไฟฟ้า ชอบไหม ตื่นเต้นไหม เดี๋ยวตอนแรกก็นั่งตรงนี้
อืม
ย้ายไปนั่งตรงนู้น ไปนั่งตรงนั้นอยากเห็นทาง
อืม
ได้ดูวิวได้ดูวิว แม่ถามไม่มีคนขับจริงๆเหรอ มีคนขับไหม ไม่มีคน
แยกปากเกร็ด
ไม่มีคนขับ มีคนขับลงมาเบาๆเลยไฟฟ้า
ต้องมีคนมาขับ
ต้องมีเนาะ หนูบอกแม่ว่าอะไรไม่มีคนขับ ไม่เห็นไหมล่ะ
แจ้งวัฒนะ ปากเกร็ด 28 ขอความกรุณาผู้โดยสารออกจากขบวนรถ ขอบคุณค่ะ
แม่เราต้องลงแล้วนะ
เออ
เราต้องลงแล้ว
นะ
ลงจะเสียเงินอีก
ไม่ลง เราต้องลงไปต่ออีกคันนึง
ลงแล้วก็ลอยคันหน่อยคันนี้จอดแค่นี้
ไม่ลงไม่ได้แม่
ไม่ได้ไม่ต้องลง
กรมชลประทาน
รอ รออีกคันนึง
ผู้โดยสารโปรดทราบ
ว่า
ผู้โดยสารที่ประสงค์จะเดินทางไป
ไม่ต้องเสีย
อ้าว
สถานีปลายทางศูนย์ราชการนนทบุรี
แล้ว มันจะกลับ
กรุณาเปลี่ยนไปต่อขบวนรถที่ชานชาลาฝั่งตรงข้าม
อ๋อเดินลงชานชาลาฝั่งตรงข้ามนะ
โดยใช้บันไดของชั้น
อ๋อ
เดินทางไปสถานีปลายทางศูนย์ราชการนนทบุรี
เนี่ยว่าดีจังเลย
กรุณาเปลี่ยนไปต่อขบวนรถที่ชานชาลาฝั่งตรงข้าม โดยใช้บันไดของชั้นจำหน่ายตั๋ว ขอความความสะดวก
ระวังนะไม่ระวังด้วย
ต้อง
ได้มันก็เลื่อนไปตามเราแหละ
ไปต่อขบวนใหม่ขบวนนี้ไปไม่ถึงเสีย
ใช่เรากำลังจะไปขึ้นสองคันเอ้ยเราจะไปขึ้นคันใหม่ตอนนี้หู38 บาทได้ขึ้นตั้งสองคันแน่ใช่ไหม
เราไม่ลงเราจะเสียเงินอีก
คุ้มเลย อ๋อ
กลัวเสียเงินอีก
ไม่ จะไม่ลงก็เสียเงิน
ไม่ลงไม่ลง
เลยเสีย
เสียเงินอีก
อ๋อมันมีสองหัวใช่ไหม
ใช
รถ่ตู้มันจะกลับหัว
ใช่
ใช
ไม่ได้
่ มันมีสองหัวก็คือ หัวไปหัวกลับไงมันไม่มียูเทิร์น
อ๋อนี่แหละ ควร
อืมไม่มียูเทิร์น
แม่ค่ะ
ใช่
ข้างล่าง
นี่ไงไอ้เกาะรางตรงนี้ล้อมันจะเกาะรางแล้วก็ไอ้ตัว รถไฟฟ้าใช่ไหมเนี่ยขา
มันจะค่อม
มันจะเกาะรางมันจะคล่อมใช่ใช่ล้อมันจะคล่อมแล้วล้อมันวิ่งยังไ
มันจะค่อมนู่นเหรอ
อื
ง
ม
แต่ว่าล้อมันต้องคล่อมไอ้
อ๋อ
เวลางั้น
คล่อมปูนใช่
ค่อมรางนู้นใช่ไหม
มันเนี่ยมันขานะคล่อมมันฟูบเข้าขาด้วย
ไม่มีการตกนะ
ไม่มีการ
นั่นไงมาแล้วนะ
เออ ตกรถเมล์แล้ว
ไปนู่นเลยข้างหน้านู่น ไม่ได้อยู่หน้าสุด
ผู้โดยสารต้องการเดินทางต่อปลายทางมีนบุรีออกจากขบวนรถ และรอรถขบวนถัดไปที่ชานชาลาฝั่งนี้นะครับ เดินทางต่อปลายทางมีนบุรีออกจากขบวนรถและรอรถขบวนถัดไปที่ชานชาลาฝั่งนี้นะครับ
นี่ไงจะนั่งป่ะหรือว่าจะยืนเอา
กับปลายทางศูนย์ราชการนนทบุรีนะครับ
ไม่เห็น ไม่เห็น นี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นตรงนี้นะ
ศูนย์ราชการนนทบุรีแครายสนามบินน้ำสามัคคีขบวนนี้ได้เลยนะครับ
ขอขึ้นไปนั่งนู้นนะ
อืออะไร
คือขอขึ้นไปนั่งข้างบน
ขอขึ้นไปนั่ง
ไม่ได้ไม่ได้ เออเรานั่งก่อน
นั่งแล้วก็โบก บาย
อยากไหมร้อนเนี่ย
สถานีต่อไป สามัคคี Next station
มาถามนะ
สามัคคี
ถามตอนโอ้ได้ยืนด้วยไง ได้ยืนแบบโหนรถเมล์
อันเนี้ยโหนถึงว่าเนี่ย
ถึงไหม โหนถึงไหมมาลองโหนดิ
เนี่ย
เราลองโหนดิถึงไหมถึงไหม กลับดิ
ถึงไหม
ลองกลับ
ต้องไป
ต้องขยง
ก็อย่างที่บอกไว้แล้วครับว่าทริปนี้เราไม่ได้พาแม่ไปไหนเลย นอกจากขึ้นรถไฟฟ้าจากสถานีใกล้บ้านไปจนถึงสถานีสุดท้ายที่ปลายทาง แต่แค่นี้แม่ก็น่าจะสนุกและตื่นเต้นมากๆ เพราะช่วงหลังๆใกล้ถึงปลายสถานีแม่ไม่ยอมนั่งเก้าอี้เลย ถึงแม้ว่าเก้าอี้จะว่างก็ตาม
ศูนย์ราชการนนทบุรี นนทบุรี Civic Center ประตูรถจะเปิดด้านขวา
เป็นมันแต่ละพอใจ ไป โอ้ย
ตอนนี้ถึงปลายทางแล้วครับ
มุดได้ก็ไม่ต้องเปิด
นี่ทิ้งแม่เลยครับปวดขี้
เห็นกล้องในแอคเลย
นี่นะ
จุดไฟตรงไหนวะ
อะไร
ต้นไม้มีควันออกมันจุดไฟตรงไหนวะ เอาแล้ว
เอาแล้วทำยังไงอ่ะ
เอาอะไรอีกแล้วมันจุดไฟตรงไหนวะ ต้นไม้มีควันออกเขาแล้ว ดูดิเฮ้ยมันเป็นควันอ่ะ
ต้นไม้มีควันออกเย็นนะ
มีควันออกด้วย มันเป็นละออง มันสงสัยมันคือละอองน้ำ
ใช่ต้นไม้มีควันออก
มันช่วยทำให้แบบว่าระบายความร้อน เดินมาต้นไม้มีควันออกต้นไม้มีควันออก ขำเลย สองนะหนึ่งสองสาม ไปวันมองกันหนึ่งสองสาม วิ่ง ไป
ถึงแล้วปลายทาง
เย้
<laughs>
นี่ถึงแล้วเรามาปลายทางศูนย์ราชการนนทบุรีค่ะ
เรามาเที่ยวที่ไหนครับ
มาเที่ยวเอฟพาราเดสค่ะ
<laughs>
เอฟพนาดเอฟพนาด
มากิน KFC
มากิน KFC แล้วก็กลับ แค่นี้ความสุขของฉันมีแค่นี้ค่ะ
<laughs> อืมอืม
ได้พาแม่มานั่งรถไฟฟ้า
อืม
ตื่นเต้นไหม ตื่นเต้น สงสัยตลอดเวลาเมื่อกี้เจอ ควันออกมาแล้วควันออกมาแล้ว
คนมันนอกมันนอก
ไม่ใช่
อืม
เราเป็นคนกรุงเท
มันนอกมันนอก
พ เราเป็นคนกรุงเทพ
และแล้วก็สำเร็จแล้วครับ กับภารกิจพาแม่ขึ้นรถไฟฟ้าครั้งแรก และสถานีต่อไปก็คือการพาแม่และทุกคนในครอบครัว เปิดประสบการณ์การขึ้นเครื่องบินครั้งแรก แต่ตอนนี้ขอขายมาล่าหาค่าตั๋วเครื่องบินก่อน แล้วเจอกันกับคลิปพาแม่ขึ้นเครื่องบินครั้งแรก เมื่อเราเก็บเงินครบ
รอบหน้าไปไหนดีขึ้นเครื่องบินไหม